เป็นเรื่องราวจากทางรายการ East Street Repeat ที่ได้มีการนำเสนอสิ่งที่น่าสนใจและเต็มไปด้วยสีสันทางวัฒนธรรมอีกครั้งหนึ่ง โดยในครั้งนี้นะครับ ทางรายการได้มีการเจาะลึกประสบการณ์ของชาวต่างชาติที่เข้ามาพำนักอาศัยในประเทศไทย ผ่านการสัมภาษณ์จากคุณลาลา สาวสวยชาวรัสเซียผู้ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยมาได้ระยะหนึ่งแล้ว ประเด็นหลักๆ เลยนะครับของการสนทนาในวันนี้คือการท้าให้คุณลาล่าลองลิ้มรสทุเรียน ราชาแห่งผลไม้ไทย ซึ่งเป็นประสบการณ์ที่เธอเคยปฏิเสธมาตลอด เรื่องราวการเปิดใจครั้งนี้นะครับไม่ได้เป็นเพียงการรีวิวรสชาติของผลไม้ แต่เป็นการเดินทางข้ามผ่านอคติทางกลิ่นและรสชาติ สู่ความพยายามในการทำความเข้าใจในวัฒนธรรมการกินของเมืองไทยให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ คลิปวิดีโอนะครับเริ่มต้นด้วยการบรรยากาศสบายๆ เมื่อถูกถามว่าผลไม้ไทยชนิดใดที่เธอชื่นชอบที่สุด คุณลาล่าตอบอย่างไม่ลังเลและด้วยรอยยิ้มว่า ฉันคิดว่าฉันชอบมังคุดนะ แต่เธอก็รีบเสริมขึ้นมาทันทีว่า แต่สิ่งแรกๆเลยนะ คือไม่ใช่ทุเรียนแน่นอน คำตอบของเธอได้สะท้อนให้เห็นถึงกำแพงที่มีอยู่ระหว่างเธอกับทุเรียนได้อย่างชัดเจน มันไม่ใช่แค่ผลไม้ที่เธอไม่ชอบ แต่เป็นสิ่งที่เธอตั้งป้อมปฏิเสธตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ และแล้วครับพิธีกรของเราจึงไม่รอช้าที่จะวกเข้าสู่หัวข้อทุเรียนโดยตรง ในเมื่อเราพูดถึงเรื่องนี้กันแล้ว คุณลาล่าคิดยังไงกับทุเรียนครับ คุณลาล่าคิดว่า ในมุมมองของฉันนะ ทุเรียนเปรียบเสมือนสัญลักษณ์อันโดดเด่นของประเทศไทย ใครก็ตามที่นึกถึงเมืองไทย ภาพของทุเรียนน่ะมักจะปรากฏขึ้นมาควบคู่กันเสมอ ความโด่งดังนี้เองที่ทำให้มันกลายเป็นสิ่งที่นักท่องเที่ยวแทบทุกคนต้องเจอ เธอได้เล่าย้อนไปถึงประสบการณ์ฝังใจเมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่เธอลองชิมทุเรียน ตอนนั้นฉันได้ลองชิ้นหนึ่งแต่เป็นชิ้นเล็กๆ ลาล่ากล่าวว่า หลังจากนั้นมานะ ฉันก็ไม่อยากลองอีกเลย ประสบการณ์ครั้งนั้นได้สร้างทัศนคติเชิงลบที่แข็งแกร่งและยาวนานทำให้เธอหลีกเลี่ยงที่จะเผชิญหน้ากับมันอีกนับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาครับ ตอนนี้ทางรายการของเราต้องการอยากให้คุณลองกินทุเรียนอีกครั้งหนึ่ง ในตอนแรกนะครับแววตาของคุณลาล่าฉายแววแห่งความลังเลใจอย่างเห็นได้ชัด แต่ด้วยสปิริตและความต้องการที่จะเปิดใจ เธอก็ตอบตกลงในที่สุด ว่าโอเคตกลง ฉันจะลองกินดู หลังจากที่คุณลาล่าได้ตอบตกลงนะครับ ทางทีมงานได้นำทุเรียนที่จัดเตรียมไว้มาเสิร์ฟ คุณลาล่าเริ่มต้นภารกิจด้วยการเผชิญหน้ากับด่านแรกนั่นคือ กลิ่นของทุเรียน เธอลองสูดดมกลิ่นของทุเรียนอย่างตั้งใจ ก่อนจะให้ความเห็นที่น่าประหลาดใจว่า กลิ่นของมันก็ไม่ได้แย่อะไรนะ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณที่ดีการเริ่มต้นใหม่ พิธีกรจึงถือโอกาสนี้สอบถามต่อไปอีกครับว่า ในสังคมรัสเซียนั้น ทุเรียนเป็นที่รู้จักกันมากน้อยแค่ไหน คุณลาล่าอธิบายว่าสำหรับคนที่เดินทางไปมากับประเทศไทยบ่อยๆน่ะก็น่าจะรู้จัก เพราะคนส่วนใหญ่ในรัสเซียจะรู้จักประเทศไทย อย่างไรก็ตาม ชื่อเสียงของทุเรียนในหมู่ชาวรัสเซียนั้นไม่ได้สวยหรูนัก แต่ทุกคนที่ได้ลองกินทุเรียน เขาก็บอกว่ามันเหม็น ไม่มีใครอยากลองเลย นอกจากนี้นะครับคุณลาล่ายังได้กล่าวเสริมอีกว่าสำหรับชาวรัสเซียที่มาเที่ยวเมืองไทย การลองกินทุเรียน เปรียบเสมือนพิธีกรรมอย่างหนึ่งที่ต้องผ่านให้ได้ เพราะมันคืออาหารขึ้นชื่อที่นี่ครับ บทสนทนาดำเนินต่อไปครับ พร้อมกับเรื่องราวส่วนตัวที่น่ารัก คุณลาล่าเล่าว่า อีกไม่นานนี้ คุณแม่ของเธอจะเดินทางจากรัสเซียมาเยี่ยมที่ประเทศไทย และเธอก็ตั้งใจอยากจะให้คุณแม่ได้ลองชิมทุเรียนดูเช่นกัน คุณแม่ของฉันน่ะ ลองกินผลไม้ในประเทศไทยมาเกือบทุกชนิดแล้วนะ ยกเว้นทุเรียนที่ยังไม่เคยกินเลย เธอยังตระหนักถึงข้อจำกัดที่ว่า หากอยากจะกินทุเรียนรสชาติดั้งเดิม ก็ต้องเดินทางมาที่ประเทศไทยเท่านั้น เพราะมีกฎห้ามนำทุเรียนขึ้นเครื่องบิน เนื่องจากกลิ่นที่รุนแรงของมัน และตอนนี้นะครับคุณลาล่าบอกว่า ตอนนี้ฉันจะลองกินก่อน ว่ารสชาติมันเป็นยังไง และถึงจะไปบอกแม่ของฉัน และจะให้แม่ของฉันได้ลองกินให้ได้นะ ความตั้งใจนี้นะครับเปรียบเสมือนการที่เธออาสาเป็นหน่วยกล้าตาย เพื่อปูทางให้บุคคลอันเป็นที่รักได้สัมผัสประสบการณ์แปลกใหม่นี้ด้วยครับ และแล้วครับช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง พิธีกรได้ส่งมอบทุเรียนที่แกะเปลือกและจัดใส่กล่องโฟมไว้เป็นอย่างดีให้แก่เธอ วินาทีที่กล่องทุเรียนถูกยื่นมาตรงหน้า สีหน้าของคุณลาล่าเปลี่ยนไปทันที แววตาของเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่นคล้ายกับกำลังจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่น่ากลัวที่สุด เธอค่อยๆหยิบทุเรียนขึ้นมาพิจารณาอีกครั้ง คราวนี้เธอพูดออกมาว่า กลิ่นมันเหม็นจะตาย หลังจากที่แกะพลาสติกที่ห่อหุ้มกล่องออกนะครับ เธอก็รำพึงออกมาว่า ฉันต้องกินจริง ๆ เหรอ พร้อมกับวิจารณ์รูปร่างของมันอย่างตรงไปตรงมา หน้าตาของทุเรียนมันแย่เหมือนกับกลิ่นของมันเลยนะ ฉันมองว่ามันดูแย่จริง ๆ นะ แต่ในขณะเดียวกันครับ เธอก็สังเกตเห็นบางอย่าง ซึ่งคุณลาล่าบอกว่า เนื้อของมันน่ะ มันเหมือนเนื้อขนมปังเลยนะ ก่อนที่คุณลาล่าจะนำทุเรียนเข้าปาก พิธีกรได้ให้ข้อมูลสำคัญที่เป็นข้อควรระวังอย่างยิ่ง หากกินทุเรียนเข้าไปแล้ว ข้อห้ามอย่างหนึ่งเลยนะ คือห้ามกินแอลกอฮอล์เข้าไปเด็ดขาด เพราะมันอาจทำปฏิกิริยากันในร่างกายจนทำให้เสียชีวิตได้ และนอกจากนี้นะครับ คุณลาล่าก็ได้กล่าวว่า ประสบการณ์การกินทุเรียนครั้งนี้ อาจจะเป็นสิ่งที่แย่ที่สุดในชีวิตของเธอเลยนะ เท่าที่ฉันเคยสัมผัสมา เธอใช้เวลาตัดสินใจนานมาก การทำใจก่อนกินทุเรียนดูเป็นเรื่องที่ยากเย็นแสนเข็ญสำหรับเธอจริง ๆ ครับ แต่ในที่สุด เธอก็กัดทุเรียนคำแรกเข้าไป หลังจากเคี้ยวไปชั่วครั้งหนึ่ง สีหน้าของเธอก็เปลี่ยนไปในทิศทางที่น่าประหลาดใจ เฮ้ย มันก็ไม่ได้แย่นะ คำแรกของเธอที่พูดออกมาในขณะสร้างความโล่งใจให้กับทุกคน แต่ความรู้สึกนั้นคงอยู่ได้ไม่นาน เพราะหลังจากที่เคี้ยวไปนานๆ เธอบอกว่าตอนนี้เริ่มแย่แล้ว มันเหมือนกับความรู้สึกเมื่อฉันเคยลองเมื่อ ห้า ปีก่อนเลย ความทรงจำอันเลวร้ายในอดีตได้หวนกลับมาอีกครั้ง เธอยังได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าสนใจว่า ในการลองครั้งแรกเมื่อ ห้า ปีก่อนนั้น ตอนนั้นเธอมีอาการเมานิดๆ เลยทำให้กินไม่ขึ้น แล้วนอกจากนี้นะครับเมื่อพิธีกรถามถึงความรู้สึกโดยรวมหลังจากผ่านคำแรกไปแล้ว คุณลาล่าให้คำตอบที่น่าคิดว่า ถ้าพูดตามตรงนะ มันก็ไม่ได้แย่ มันก็โอเค ดูเหมือนว่าแม้รสชาติที่คุ้นเคย อันไม่พึงประสงค์จะกลับมา แต่ประสบการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้เลวร้ายเท่าที่เธอจินตนาการ ด้วยความกล้าที่เพิ่มขึ้น เธอจึงประกาศว่าฉันจะกินชิ้นนี้อีกชิ้นนะ และฉันเนี่ยจะเป็นคนไทยเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์เพราะฉันได้เรียนรู้การกินทุเรียนแล้ว และหลังจากนี้ไม่นานนะครับการกินคำที่สองก็เริ่มต้นขึ้น เธอบรรยายความรู้สึกในเสี้ยววินาทีนั้นว่า วินาทีที่นำทุเรียนเข้าปากเป็นอะไรที่แย่ที่สุด แต่หลังจากนั้นก็จะง่ายขึ้น แม้เธอจะพูดเช่นนั้น แต่สีหน้าที่แสดงออกมาก็บ่งบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแม้แต่น้อย พิธีกรจึงขอให้เธอลองอธิบายรสชาติของทุเรียนในมุมมองของชาวต่างชาติ คุณลาล่าตอบว่ามันหวานดีนะ แต่วันนี้มันจะมีรสชาติไม่เหมือนกับผลไม้อื่น ๆ เลยที่เธอเคยกิน จากนั้นเธอก็พยายามเปรียบเทียบรสชาติกับสิ่งที่เธอคุ้นเคย มันเหมือนกระเทียมเน่า แต่ฉันว่ามันน่าจะเหมือนมันฝรั่งเน่ามากกว่า แต่เธอก็ทิ้งท้ายด้วยทัศนคติในแง่บวกว่า อย่างไรก็ตามนะ หากฉันได้กินมันบ่อยๆ ฉันก็อาจจะชอบมันก็ได้ ซึ่งนี่คือหัวใจสำคัญของสิ่งที่เรียกว่า รสชาติที่ต้องเรียนรู้ครับ และนอกจากนี้นะครับคลิปวิดีโอนี้ได้ตัดจบลงด้วยคำพูดของพิธีกร ที่หวังว่าในโอกาสหน้าจะมีอะไรใหม่ๆ มาให้คุณลาล่าได้ท้าทายอีกครั้งหนึ่งสำหรับเรื่องราวของคุณลาล่าและทุเรียนนะครับ ได้สะท้อนให้เห็นถึงความจริงที่ว่ารสนิยมเป็นเรื่องของบุคคลและวัฒนธรรมอย่างแท้จริง สิ่งที่ประชาชนส่วนใหญ่รับรู้ว่าเป็นกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ กลับกลายเป็นกลิ่นเหม็นในการรับรู้ของชาวต่างชาติจำนวนมาก ด้วยภูมิประเทศ สภาพแวดล้อม และประสบการณ์ที่สั่งสมมาล้วนหล่อหลอมการรับรสและกลิ่นที่แตกต่างกันไป แต่สิ่งที่น่าชื่นชมที่สุดในเรื่องราวนี้นะครับ คือความกล้าหาญในการเปิดใจของคุณลาล่า ในการก้าวข้ามอคติในอดีต และความพยายามที่จะทำความเข้าใจวัฒนธรรมไทย ผ่านราชาผลไม้ แม้สุดท้ายนะครับ ถึงแม้คุณลาล่าจะยังไม่ตกหลุมรักทุเรียน แต่การที่เธอบอกว่ามันก็โอเค และยอมรับว่าฉันอาจจะชอบมันได้ในสักวันหนึ่ง นี่ก็ถือเป็นบทเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่บนเส้นทางการเรียนรู้วัฒนธรรมการกินผลไม้ที่แตกต่างกันครับ ครับผมและหลังจากที่เรื่องราวของคุณลาล่าได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้ว ก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้แห่กันเข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้ว่า ผมคิดว่าฝรั่งหลายคนน่ะเคยลองแต่ทุเรียนที่สุกๆจัดๆกลิ่นมันเลยแรงมากๆ เลยเข้าใจผิดๆมาตลอด เพื่อนผมที่เป็นคนญี่ปุ่นก็กินทุเรียนแบบสุกจัดเนื้อเละ ทุกคนก็ไม่ชอบทุเรียนไปเลย แต่พอให้ลองทุเรียนที่เพิ่งสุกพอดี กลิ่นน้อยรสหวานอร่อย ทุกคนถึงกับติดใจหันมาชอบกันหมด ผมว่าจริง ๆ ชาวต่างชาติทุกคนควรได้รู้ในจุดนี้ หลายคนไม่ทราบว่าจุดนี้สำคัญที่สุด ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เริ่มต้นกินทุเรียนครั้งแรก ฉันคิดว่าน่าจะเอาแบบหำๆให้เขาลองทานก่อน เพราะรสกลิ่นจะไม่แรง และเนื้อสัมผัสจะแข็ง หวานอ่อนๆกรอบๆนิดๆ แล้วค่อยๆเลื่อนระดับความสุก แบบนี้น่าจะโอเคนะ แต่ก็อย่างว่าความชอบของคนเราไม่เหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ทุเรียนนั้นไม่เหมือนกับที่ชาวตะวันตกรู้จักรสชาติของผลไม้ ดังนั้นหากคาดหวังว่ารสชาติจะเหมือนกับผลไม้อื่นๆ เช่นความหวานความเปรี้ยวของผลไม้อื่นๆ คุณจะไม่สามารถสัมผัสได้ถึงรสชาติของทุเรียน ทุเรียนมีรสชาติเฉพาะตัว หวาน ขม กลิ่น และเนื้อสัมผัส เฉพาะเนื้อสัมผัสนั้นแตกต่างจากผลไม้อื่นๆ ที่ชาวตะวันตกคุ้นเคยอย่างสิ้นเชิง เช่นแอปเปิล กล้วย มะม่วง นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมผู้ที่เพิ่งเคยทานทุเรียน จึงยากที่จะชอบได้ทันที พวกเขาต้องทานซ้ำๆถึง สี่ ครั้งจึงจะชินและชอบได้ครับ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ ทุเรียนมีสองกลิ่น ทั้งกลิ่นหอมและกลิ่นเหม็น บางคนจะได้กลิ่นเหม็นแล้วจะเลือกไม่กิน บางคนได้กลิ่นหอมและจะอร่อยกับการกิน ไม่ใช่แค่ชาวต่างชาติ คนไทยก็รู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน มีทั้งคนชอบและไม่ชอบเหมือนเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไปกันเลยครับ ทุเรียนมีมากกว่า หนึ่งร้อย สายพันธุ์ แต่สายพันธุ์ที่คงทนที่สุดในตลาดไทยปัจจุบันได้แก่ หมอนทอง ก้านยาว ชะนี และกระดุม ทุเรียนพันธุ์แตกแฉกบางสายพันธุ์มีราคาแพงกว่าถึง สองถึงสาม เท่า เนื่องจากเป็นพันธุ์พื้นเมืองเช่น ลองลับแลจากจังหวัดอุตรดิตถ์และภูเขาไฟ พื้นที่ปลูกอยู่รอบภูเขาไฟโบราณ จากจังหวัดศรีสะเกษมีชาวต่างชาติบางคนมีประสบการณ์ที่ไม่ดีกับผลไม้ต่างถิ่นชนิดนี้ เนื่องจากทานทุเรียนสุกเกินไปที่มีกลิ่นแรงมาก ทุเรียนสุกเกินไปเหล่านี้ สามารถรับประทานได้โดยผู้ที่มีประสบการณ์หลายปี จึงสามารถทนหรือคุ้นเคยกับกลิ่นแรงๆดังกล่าวได้สำหรับมือใหม่นะครับ แนะนำให้ทานทุเรียนสุก ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือที่เรียกว่ากรอบนอกนุ่มใน เนื่องจากจะมีกลิ่นอ่อนมาก